สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot เย้ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะ เป็นการอัปเดตดวงความรักชาววันศุกร์เจ้าค่ะ ก็ต้องขอย้ำอีกหน่อยนะเจ้าค่ะอีกนิดนึงแหละนะ ว่าช่องเรานั้นอ่านไพ่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และให้คำแนะนำนะเจ้าค่ะ การอ่านเป็นการอ่านพลังงานรวมค่ะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าค่ะ ว่าแล้วเราจะมาตีความกันว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนของเรานั้น ให้พลังงานอะไรมากับชาววันศุกร์EP ที่ 2 นี้นะเจ้าค่ะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะเป็นเรื่องราวที่จบไปแล้วล่ะค่ะนะจบไปแล้ว เจ็บไปแล้ว เศร้าไปแล้วนะเป็นเรื่องของความรักที่ฝากรอยแผลให้กันและกันไปเรียบร้อย มันจบไปแล้วแล้วค่ะเหมือนตายจากเหมือนคนอยู่กันคนละโลกไปแล้วค่ะนะ ซึ่งตัวเขาเองนะตอนนี้ไพ่ไม่ได้บอกเหตุผลนะว่าจบกันไปอย่างไร มีแต่ว่าจบไปแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกยังคงมีความเจ็บปวด ยังคงมีความรอยแผลที่ฝังอยู่ในหัวใจของเขาอยู่ แล้วก็รู้สึกเหงา แม้ในฝันอย่างเดียวดายค่ะ ในความรู้สึกของเขานะคะแม้ในฝันอย่างเดียวดายภาพไพ่ที่ออกมาไม่ได้บ่งชี้ว่าใครเป็นคนผิดนะคะไม่ได้บ่งชี้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เกิดอะไรมาอย่างไร รู้แต่ว่าจบไปแล้ว เงียบกริบเดอะเดทอะค่ะ ไปเรียบร้อยแล้ว เหมือนอยู่คนละนะฮะโลกไปแล้วว่างั้นนะนะ เหมือนตายจากไปแล้วก็คือคงจะเงียบกริบไปแล้วแหละบาง energy นะเจ้าครับแล้วก็เจ็บแต่เจ็บปวดยังคงมีแผลอยู่ในหัวใจของเขาอยู่เนาะก็คงจะเป็นรักที่มากกว่าสองคนนั่นแหละนะที่มันจบลงไป เขายังคงอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจอยู่ค่ะ เวลานอนเนาะความรู้สึกเหมือน แม้ในฝันอย่างเดียวดายแม้ในความฝันเราก็เดินหนีจากเขาอะค่ะ ในอารมณ์แบบเหงาเศร้ามากๆ ในหัวสมองของเขานั้นมีอารมณ์มากมาย มีความปรารถนามากมาย วกไปวนมาสารพัดนะคะในนี้ นะ energy ของอาคานัมไม่ได้บอกเป็น energy บวกขาดนะคะ เป็น energy หลายอารมณ์มาก เดี๋ยวเป็น วิญญาณ เดี๋ยวเป็นงู เดี๋ยวเป็นคนนะฮะวุ่นวายไปหมดเลยนะในนี้ เป็นอารมณ์ที่มีความวาดฝันนะสารพัด ในทุกด้านเลยทุกมองคือเอาง่ายๆว่าวิตกจริตคิดมากไปแล้วล่ะประมาณนี้คือฟุ้งซ่านไปแล้วล่ะประมาณนี้นะคะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ในส่วนหนึ่งนะคะก็คือแต่เขานั้นยังมีความหวังค่ะ ยังมีความหวัง นะยังมีความหวังอันนี้เป็นสามไม้เท้าอารมณ์ว่ามองไปข้างหน้าเหมือนเห็นทางออกนะเหมือนเห็นคนชี้นำทาง เนี่ยอารมณ์เนี้ยเนี่ยมองว่าเหมือนมีอะไรชี้นำทางให้เขาเดินตามทางไปค่ะ ให้เขาเดินตามทางไปเหมือนมองเห็นแสงสว่างซึ่งจริงๆมันจบไปแล้วแหละนะแต่ไม่รู้ว่าจบอย่างไรใครไปยังไงมายังไงไม่ทราบนะคะไม่บอกเลยนะคะไพ่ไม่ได้บอกอารมณ์ให้เราเลยแต่เขามีความหวังมีความฝัน นะมีการรอคอยค่ะรอคอยอย่างมีหวังนะอารมณ์รออะไรสักอย่างหนึ่งรอเวลาอันเหมาะสม นะรอให้เรือลำนี้มารับเขาประมาณนี้ซึ่งมันก็คงจะเป็นการรอคอยที่ค่อนข้างจะ ดูว่า มันเป็นหกดาบอะค่ะคือ เนี่ยเรือเนี่ยค่ะมันไม่มีคนพายอะค่ะ เนาะ มันไม่มีคนในเนี้ยคือรอปาฏิหาริย์อารมณ์ประมาณนั้นค่ะเหมือนอารมณ์รอปาฏิหาริย์นะคะ เพราะว่าเรือมันไม่มีคนพาย มันไม่มีเขานะยืนอยู่ตรงเนี้ยรอให้เรือเข้ามาเทียบหาเขา มันเป็นอารมณ์หกไม้เท้าค่ะแล้วจริงๆเนี่ยก็คือมันไม่มีคนคนนะอยู่ข้างล่างหมดแล้วเนี่ยเห็นแต่มือถือดาบอยู่ตรงเนี้ย อารมณ์เหมือนมองไม่เห็นฝั่งเลยแหละมองไม่เห็นหวังเลยแต่รอปาฏิหาริย์อารมณ์เหมือนรอปาฏิหาริย์จริงๆค่ะนะอารมณ์ของเขาเนี่ยเขามีความรู้สึกว่านะเขาอยากจะนำชัยชนะนำความจริงใจกลับมาให้เรา นะนำความจริงใจกลับมาให้เรา หลังจากแต่ว่าที่มันจะเกิดขึ้นได้ก็คือต้องผ่านกระบวนการของกาลเวลาไปก่อนค่ะ ที่เขาเป็นอย่างนี้ก็อาจจะเป็นกาลเวลาที่ขัดเกลาเขาที่ทำให้เขาได้ตื่นรู้ตระหนักรู้เห็นคุณค่าของตัวเรานะเราคือคนถูกใจใช่เลยของเขาประมาณนี้ค่ะนะแล้วก็รอเป็นอารมณ์รอค่ะมีแต่รอทั้งนั้นเลยอะ รอวันที่จะได้กลับมาปลอบขวัญนะรอวันที่จะเอาถ้วยกลับมาให้เรา รอวันที่จะเอากลับเอาถ้วยแห่งความจริงใจของเขาที่มีล้นปิ่มนั้นมาให้เรา นะคะรออย่างมั่นใจค่ะ รออย่างมั่นใจ มันเหมือนรอปาฏิหาริย์แล้วก็รออย่างมั่นใจเขาคิดว่าปาฏิหาริย์นั้นมีจริงแน่ๆเลยแหละเพราะว่าเรือนี่มันมีตรงเนี้ยแสงสว่างตรงเนี้ย เนี่ยรอมากแล้วเขาจะนำชัยชนะนั้นกลับมาให้เรา นะคะหลังจากที่กาลเวลาเป็นตัวแปรเรียบร้อยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องให้เวลาเป็นตัวแปรค่ะบังเอิญมีคำว่า DY timing เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ เมื่อ divine timing ที่เวลาที่เหมาะสมมาถึงค่ะเขาจะนำชัยชนะไม่รู้ว่าชัยชนะของเขานั้นมันคืออะไรแหละ แต่เขานะมีความหวังอยู่เสมอ มีความมั่นอกมั่นใจรออย่างมีหวังค่ะรอเวลาอันเหมาะสมจริงๆค่ะดูลักษณะเวลาเนี่ย ตอนนี้ทางข้างหน้าภูเขาที่อยู่ข้างหน้าตอนนี้มันเหมือนกับ มีอะไรปะทุออกมาเป็นอุปสรรคกีดขวางแต่เขาก็ยังคงรอเนี่ยมันเป็นอารมณ์รอ รอทั้งนั้นอันนี้คือมีความหวังเนี่ยเห็นแสงสว่างลำใดข้างหน้าเขาเดินเขาเหมือนมีการบ่งชี้มีการชี้ทางให้เขา นะเขามีความหวังอยู่เสมอแล้วก็รอค่ะ รอปาฏิหาริย์อันนี้ก็คืออารมณ์รอให้เหตุการณ์ ร้ายๆรอให้เหตุการณ์ที่เป็นอุปสรรคทั้งหลายนั้น รอให้ สถานการณ์ที่มัน ไม่เป็นใจสถานการณ์ที่มันกำลังคลุกรุ่นอยู่ตรงเนี้ยให้มันสงบลงมาเนี้ยค่ะ แล้วเขาจะกลับมาปลอบขวัญ กลับมาปลอบขวัญเหมือนเขารู้สึกผิดค่ะเพราะว่ามันเป็นห้าถ้วย รู้สึกผิดว่าเขาทำผิดแล้วเขาอยากจะกลับมาปลอบขวัญค่ะ กลับมาปลอบประโลมนะกลับมาแสดงความเสียอกเสียใจนะที่ทอดทิ้งเราไปประมาณนั้นค่ะ เนี่ยอารมณ์เนี้ยคือกลับมานะเขาเป็นคนผิดแน่นอนนะคะอารมณ์เนี้ย ถ้ามาดูภาพไพ่ตัวนี้คือเขานั่นแหละที่เป็นคนผิดที่ทำให้เกิดเรื่อง ที่มันจบลงไปทำให้เรื่องที่มีมากกว่าสองคนเกิดขึ้นแล้วก็เหมือนกับเขาทำเองเจ็บเองตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ระทมนะแม้เวลาฝันยังเดียวดายค่ะ คิดมากมายในสมองคิดวกไปวนมาคิดทั้งดีไม่ดีวกไปวนมาหลายอย่างในสมองตีกันยุ่งไปหมดค่ะ แม้หลับนะยามหลับเรายังเดินหนีเข้าไปเลย อารมณ์ประมาณนี้คือ แผลเขาคงจะรู้ว่าแผลที่เขาฝากกับเราไว้นะมันคงจะลึกน่าดู จนมีความรู้สึกว่า มันคงยากในการที่จะประสานรอยร้าวนั้นในอารมณ์ของเขาความฝันก็เลยแม้แต่ในฝันยังไร้นะยังไม่มีเราเรายังเดินหนีจากเลยครับ สถานการณ์บางฐานก็คงจะเงียบกริบกริบไปแล้วล่ะเหมือนตายจากอารมณ์ประมาณนั้นค่ะเนี่ยเป็นวิญญาณไปหมดแล้วเนี่ยผีหมดเลยเนี่ยอารมณ์ประมาณนั้นค่ะ เยือกเย็นเยือกจากกันไปแล้วแหละนะเงียบมันจะเงียบยังไงแล้วเรียกว่า ป่าช้าร้างประมาณนั้นอารมณ์นะฮะ นะฮะแต่ว่า เมื่อเวลาผ่านไปนะถ้ามี The World เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันคือการหมุนเวียนเปลี่ยนไปการเรียนรู้นะจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เขาตระหนักรู้ว่าหนึ่งเดียวในหัวใจของเขาหนึ่งเดียวใช่เลยที่เขาปรารถนานำจะนำชัยชนะนะนำชัยชนะนำความจริงใจนำความรักมาให้กลับมาปลอบประโลมกลับมาแสดงความเสียใจกับเราอย่างมั่นอกมั่นใจอย่างมีหวังค่ะ รอเวลาค่ะรออย่างมีหวังนะรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วเขาจะกลับมาอย่างมั่นใจ ใน Magician นะคะมันแสดงถึงความอย่างมั่นใจมีอาวุธครบมือความพร้อมที่เขาจะสามารถเสกสร้างเนรมิตนะมันมีคำว่าเสกเพราะว่าดูมันเหมือนกับเหมือนการไล่มนต์นะคะของ The Magician ของ The Mermaid ของเราของธิดาเงือกของเรานะคะแล้วเขาจะกลับมาแน่นอน แต่สถานการณ์ความพร้อมตอนนี้นะคะบาง energy นะคะยังไม่พร้อมค่ะยังเป็นเด็กอยู่เลยแต่บาง energy ค่ะ6ไม้เท้าคือบาง energy จะพุ่งมาแล้วค่ะนะบาง energy เท่านั้นนะเจ้าคะ บาง energy เท่านั้นที่จะกลับมานะถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คงจะประมาณ 20% นะที่จะกลับมา ความเป็นไปได้นะคะแต่ส่วนใหญ่นั้นก็คือรอความพร้อมค่ะ10% เองนั่นแหละเอาพูดถึงนะ10%นั่นแหละ บาง energy ค่ะประมาณ 10% ใน โอ้ยไม่ถึง10ได้ซ้ำไปเพราะไพ่มันตั้ง15ใบมันมีตัวเนี้ย ที่หมายถึงความพร้อมนอกนั้นคือ รอทั้งนั้นเลยค่ะรอทั้งนั้นเลยรออันนี้ก็อยู่ในช่วงเตรียมการอันนี้ก็รอค่ะ อันนี้รอให้เหตุการณ์สงบอันนี้รอแบบรอปาฏิหาริย์อันนี้มีความหวังไว้อันนี้ยังฝันอยู่เลยค่ะละเมออยู่เลยอันนี้ยังเจ็บไปใหม่ๆเลยปวดไปใหม่จากสิ่งที่เขาทำลงไปค่ะ energy ตัวนี้ก็คืออยู่ในช่วงกำลังร่ายมนต์อยู่เลยร่ายเวทมนต์นะ ประมาณนั้นนะคะเสกอยู่เลยค่ะเตรียมความพร้อมประมาณนั้นค่ะเพื่อจะกลับมาปลอบประโลมเรานี่กลับมาแสดงความจริงใจที่เขามีให้กับเรานะตอนที่เกิดขึ้นนั่นก็ไม่รู้ว่าจิ้มกันมายังไงทิ่มกันมายังไงแทงกันมายังไงนะสามดาบอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ตายจากแต่เขานั้นรู้สึกว่าเหงา จับจิตจับใจ แม้ในฝันยังไร้เธอประมาณนี้ อารมณ์นั้นน่ะก็คงจะอย่างนั้นแหละเพราะว่าเนี่ย ก็คงจะทำอะไรยับยับไว้เยอะนั่นแหละเขาถึงทำแบบเขาถึงเดินหนีกระทั่งในฝันขนาดนั้นนะ ก็คงเป็นความรู้สึกผิดนะคะในตัวตนของเขาที่เขาไม่กล้าแม้ในฝันก็ยังไม่สามารถจะไขว่คว้าเราไว้ได้ประมาณนั้นอ่ะ แม้ในฝันยังไม่กล้าที่จะไขว่คว้าเราไว้อ่ะเพราะว่า ตัวเองคงจะผิดเต็มๆนั่นแหละมันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแล้วเลยอยากจะกลับมานะขอโทษค่ะกลับมาปลอบประโลมนะฮะสุดที่รักของเขาเขารู้แล้วแหละเนี่ยความจริงใจเนี่ยไม่มีใครให้เขาได้เท่าคุณแน่นอนค่ะ ไม่มีใครที่มีแรงดึงดูดเขาได้เท่าคุณแน่นอนค่ะนะอารมณ์ประมาณนี้ถ้าเขาจะกลับมาเป็นอารมณ์ล้วนๆเนี่ยอันนี้ก็อารมณ์ของการรออย่างมีหวังอันนี้ก็การรอแบบมีปาฏิหาริย์อันนี้รอให้สถานการณ์สงบลงค่ะ อันนี้ก็รอแบบมั่นอกมั่นใจแต่ก็รอค่ะ จะกลับมาแบบมั่นอกมั่นใจแต่เมื่อไหร่นี่ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็อารมณ์จะมาแต่ความพร้อมได้เป็นแค่เด็กถือถ้วยหรืออีกนัยยะหนึ่งนะฮะถ้าจะพูดถึงสถานการณ์ก็คือ ก็จะเป็น รักที่มีเรื่องวัยนะเขาอาจจะเป็นคนหน้าอ่อนหรืออาจจะเป็นคน อายุอ่อนกว่าเรามากอาจจะเป็นคน ดูมีออร่าหน้าตาเด็กหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่ อายุต่างห่างจากเรามากประมาณนั้นด้วยเนาะเป็นรักออนไลน์รักต่างชาติต่างถิ่นภาษาแดนไกลเป็นรักที่มีระยะทางโอ้ระยะทางทั้งนั้นเลยอะ เป็นอุปสรรคทั้งนั้นเลยอะ เนาะ มันบ่งบอกถึงระยะทางตั้งหลายอันเนี่ย นะคะ ประมาณนั้นนะคะเนี่ยก็คือ energy ของ สำหรับสถานการณ์ที่รอคนเก่ารอรักเก่าหวนคืนนะคะสำหรับ energy ของชาววันศุกร์นะคะส่วน ถ้าลักษณะของคนโสดเนาะ คนโสดนะคะถ้าเป็นความรู้สึกของเราเนาะความรู้สึกของเรา ของชาววันศุกร์เองก็รอค่ะรอปาฏิหาริย์นะรออย่างมีหวังรออย่างมั่นใจรอด้วยความจริงใจถ้าเป็น energy ของคนชาววันศุกร์เองนะคะ รอให้อุปสรรคมันผ่านพ้นไปนะรอวันที่ได้กลับมาปลอบประโลมใจกัน ก็มีความเหงานั่นแหละอยู่ในใจเนี่ยแต่ก็มีความมั่นใจอยู่ในนี้ รออย่างมีหวังค่ะ ว่าสักวันหนึ่งสถานการณ์ระหว่างเราเมื่อเหตุการณ์มันผ่านไปเขาคงจะรู้แจ้งเห็นจริงสักวันแหละถึงความจริงใจของเรานะถ้าเป็น energy ของชาววันศุกร์เองค่ะ นะ เพราะรู้สึกว่าเขาคือหนึ่งเดียวนะหนึ่งเดียวใช่เลยคนที่ใช่ในหัวใจของเรามันประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็น energy ของชาววันศุกร์เองนะคะอ่านได้ประมาณนี้นะเจ้าค่ะ ก็คือ ต้องรอค่ะรอให้กาลเวลาเนี่ยแหละเป็นตัว แก้ปัญหานะรอปาฏิหาริย์ด้วยรอให้สถานการณ์มันสงบลงนะรออย่างมีหวังมองเห็นทางข้างหน้าอย่างมีหวัง ประมาณนั้นนะคะสำหรับ energy ของ อารมณ์ของ ชาววันศุกร์นะคะถ้าจะพูดถึงอารมณ์ของชาววันศุกร์ นะคะ ในหัวสมองของเราตอนนี้มันเต็มไปด้วยความฝันแหละความฝันมากมายนะคะแต่ก็มีความรู้สึกแหละว่าน่ะมันเหงาเนาะมันก็เหงามันก็รอรู้สึกว่าเขาทอดทิ้งเราไปได้ยังไงประมาณนี้แหละ แม้ในฝันยังเดียวดายอารมณ์ประมาณนั้นแหละค่ะนะ ส่วนเราจะอ่านอีก energy หนึ่งก็คืออ่าน energy ของชาวโสดค่ะชาวโสดวันศุกร์เราจะแถมให้เล็กๆนิดๆนะคะพอเป็น กระใสนิดๆหน่อยๆนะคะชาวโสดถึงบุคลิกนะคะของ เนื้อคู่ในอนาคตหรือ คนรักในอนาคตสำหรับชาวโสดถ้าเราจะไปปิ้งปังจะถามดูว่าบุคลิกแบบนี้มันใกล้เคียงไหมที่เรามองอยู่ที่เรา เล็งอยู่ประมาณเนี้ย จะเป็นไปได้ไหมนะคะก็ลองฟังดูนะเจ้าค่ะก็จะเป็นประมาณคนเป็นคนฉลาดมากค่ะ ถ้าเป็นคนอายุน้อยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้มากนะเป็นคนที่โตกว่าวัยค่ะ เขาจะมีความรับผิดชอบมีความชาญฉลาดรอบรู้แก่กว่าวัยค่ะเกินวัยค่ะประมาณนี้ฉลาดเกินวัยมีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจมากๆเลยค่ะมั่นใจมันมาสองมั่นเลยค่ะ มั่นใจมากๆเป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอค่ะเป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกลมากเป็นคนจริงใจมากนะจริงใจไม่จริงโจ้ energy สวยค่ะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเก่งมีเสน่ห์มองการไกลค่ะ มุม dark ก็คือก็จะมีนะคะ มีความหลังฝังใจนิดๆธรรมดาละค่ะมันก็ต้องมีบ้างเนาะ เขาก็จะมีความหลังฝังใจอยู่นิดหน่อยแหละในตัวใจของเขาเนี่ยก็ดูจะเป็นคนเงาๆนะ เป็นคนค่อนข้างจะขี้เหงาอยู่นะคะสำหรับ energy ของ คู่รักในอนาคตของชาววันศุกร์ค่ะ แต่เนี้ยฉลาดบอกได้เลยค่ะว่าฉลาดเป็นกรดแหละรู้ทันเราไปทุกเรื่องแหละ ถ้าอายุน้อยกว่าเราเขาก็จะแก่กว่าเราแหละเรื่องวัยวุฒิน่ะ วัยวุฒิเขาน่าจะโตกว่าเราแหละนะแต่ถ้าเป็นคนแก่ก็คงจะเป็นคนหน้าเด็กด้วยประมาณนี้หรือไม่ก็เป็นเด็กกว่าเรานั่นแหละค่ะอันนึงที่บอกได้เด็กกว่าเรานั่นแหละแต่เขาจะโตกว่าวัย เขาจะฉลาดรอบรู้รู้เท่าทันไปหมดแหละ มีความมั่นอกมั่นใจเอ้ยนะมีความมั่นอกมั่นใจเป็นคนที่มีความเหมือนคนเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยค่ะเห็นอกเห็นใจคนอื่นมีความจริงใจโอ้ยน่ารักค่ะ energy ก็โอเคมาก เป็นคนมีจินตนาการล้ำเลิศมากค่ะ นะเป็นคนที่มองการไกลมีเชื่อในพลังแห่งปาฏิหาริย์ด้วย เขาอาจจะกำลังรอคอยเนื้อคู่ของเขาอยู่ก็ได้นะ ประมาณนั้นค่ะ เขาก็เลยอาจจะรอนะ รอเราอยู่หรือเปล่าประมาณนี้นะครับนะ ก็ฟังฟินๆไปนะเจ้าค่ะ ไม่รู้ใช่ไม่ใช่แหละ แต่ก็อ่านตามไพ่ไปค่ะ อ่านเผื่อให้ ไปนะเจ้าค่ะ อ่านตามหน้าไพ่ไปนะ แล้วทีนี้เราจะมาดูคำแนะนำเนาะ ถ้าเป็นบุคลิกของคน เข้ามาดูเราไม่อ่านดีกว่านะ เราอ่านแค่ สถานการณ์ของ คนที่รอรักเก่าแล้วก็ชาวโสดแล้วกัน ชาวโสดนี่พอได้ลุ้นนะเอ้ย จริงใจนะ จริงใจ ฉลาดเป็นกรดเลยแหละแม่ เอ้ย ถ้าสองตัวนี้มาอยู่ด้วยกันสามตัวนี้บอกได้เลยแหละแม่เจ้า มั่นหน้ามั่นโหนกนะฉลาดเป็นกรดนะเอ้ย มีอาวุธครบมือเนื้อห้อมห้อมห้อมนะมีเสน่ห์มากด้วยแหละ ที่สำคัญคือเป็นคนมองการไกลค่ะ ดีมาก เป็นคนมีทัศนคติที่กว้างไกลมาก แล้วก็มีคนมีจินตนาการล้ำเลิศเนี่ย จริงใจไม่จริงโจ้ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยนะ น่ารักเนี่ย ถ้าเขาผิดเขาจะยอมรับผิดได้คนแบบเนี้ย นะเป็นคนไม่ดันทุรังนะคนแบบเนี้ย น่ารัก โอเค เราจะมาดูคำแนะนำนะเจ้าค่ะสำหรับชาววันศุกร์ของเราว่า Oracle ของเรานั้นให้คำแนะนำอะไรมาบ้าง นะมันมี divine timing เป็นตัวแปร เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ รับรองค่ะ เป็นการจัดสรรจาก จักรวาลแน่นอนค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะนะ celebration trust happy โอ้นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาเพื่อนะทำให้เราได้เรียนรู้เพื่อจะได้เจริญเติบโตเข้าใจกลไกของชีวิตเข้าใจอะไรลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ เรียนรู้เพื่อจะได้เติบโตขึ้น นะ แล้วก็เนี่ย intention พ่อมาทุกวันเลย เอ้ย miracle อยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณนะ อยากให้คนเก่ากลับมา คุณอยากจะรอเขา คุณมั่นใจแหละว่าเขาคือเพชรเม็ดงามของคุณแน่นอนนะ It's up to you ถ้าคุณบอกว่าโอ้ยเละตุ้มเปะเป็นเอ้ยเป็นของเสียไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณบอกไม่เอานะ ก็เตะส่งนะ ฝากลงไปไว้กับพระแม่คงคานะ ให้ท่านเอาเพชรเม็ดงามโยนกลับมาแทน ได้เลยค่ะ อ้อนวอนค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ จะอ้อนวอนกับองค์ไหนก็นะ แล้วแต่ค่ะ จะเอาพ่อก็บอกเลยค่ะพ่อจ้าพ่อจ้าหนูเชื่อนะปาฏิหาริย์มีจริง ขอพี่ชายที่แสนดีตัวจริง ขอน้องสาวที่แสนดีตัวจริงให้หน่อยนะเจ้าค่ะ เนี่ยนะแล้วแสงสว่างแห่งความสุข ความสุขนะ แสงสว่างแห่งความสุขแล้วก็ความสุขเนี่ย trust นี่เชื่อไว้ค่ะ เชื่อไว้ เฉลิมฉลองค่ะ celebration แต่ต้องรอถึงเวลาหยุดต้องหยุดนะเจ้าค่ะ ถึงเวลาพักก็พักเถอะเจ้าค่ะ ให้ไว้ใจในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะนำสิ่งดีงามนำเขาคนนั้นนำเธอคนนั้นกลับมาวางไว้ให้ที่หน้าตัก เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าค่ะ นี่เชื่อในพลังแห่งปาฏิหาริย์นะเจ้าค่ะ ประมาณนี้นะเจ้าค่ะ แล้วขบวนการ forgiving and learning มันต้องเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เนี่ย forgiving and learning นะคะ มันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะมันก็จะทำให้เขาโตค่ะ ได้เข้าใจ ไม่รู้เขาทำผิดมากมายแค่ไหนแหละ แต่เขามีความพร้อมในการที่จะกลับมาขอโทษขออภัยเรา ความพร้อมที่จะนำความจริงใจกลับคืนมาให้เราอย่างมั่นใจค่ะ มีชัยชนะเหนือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเรียบร้อยนะวันที่เขาจะกลับมา นี่กลับมาอย่างมั่นใจด้วย บาง energy จะพุ่งมาเลย บาง energy รอนานค่ะ เออ จะไม่เท่ากันเลยแหละ บาง energy นี่โอ้ย โอ้ยเนี่ย โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย เออนะได้รอสักพักแหละบาง energy ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ divine timing ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พูดก็คือดวงชะตาของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน มันเดินจังหวะที่ไม่มันต่างกัน บางคนเพิ่งจบไปแล้ว บางคนจบไปนานแล้วเนี้ยนะ จะไม่เหมือนกัน บางคนเขายังอยู่ในช่วงที่กำลังรออยู่เลยอ่ะ ยังฝันอยู่เลยก็มี แต่บางคนนี่มั่นใจไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวเราสิ่งที่เราทำได้คือ love your first self love your first love yourself first เออ อ่านงงละชีวิต เออ love yourself first ค่ะ รักตัวเองรอไปก่อนค่ะ นะ คุณมีแรงดึงดูดมากมายที่จะแรงดูด romantic feeling ของคุณมา คุณคือหนึ่งเดียวของเขา เขาคือหนึ่งเดียวของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณมั่นใจว่าเขาคือคนที่ใช่นะ คุณสามารถให้อภัยเขาได้นะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รอแบบคิดบวกค่ะ Recovery และ Success แน่นอนค่ะ Recovery อยู่ตรงนี้ Success อยู่ตรงนี้แน่นอนค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่รอก็บอกไปเลยค่ะ ว่าเรามีของเรา นั่นแน่หัวใจเราคือเข็มทิศนำทางชีวิตของเราค่ะ เราพูดประจำเพราะมันเป็นเรื่องจริงค่ะ ถ้าใครจะบอกไพ่กี่สำรับ กี่สำนัก เออนะกี่หมอบอกว่าใช่ แต่เราบอกไม่ใช่ มันก็เป็นไปไม่ได้ ไพ่กี่สำนักนะ บอกว่าไม่ใช่หรอก แต่เราบอกว่าใช่ เออนะหัวใจเราสร้างปาฏิหาริย์ได้ค่ะ หัวใจเรานี่แหละ ความศรัทธาในหัวใจเราจะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดเป็นจริง success ได้แน่ ๆ ค่ะนะคะFC ของเราน้องๆของเราคนหนึ่งโดนค่ะ โดนตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ น้องชายเรา นะไพ่เราเก้า deck บอกว่า no ดังเดียวเลย no หมดเลยค่ะ เออ นางฟ้านางอะไรของเราเนี่ยนะ ทุกอันเลยแหละ ทั้ง romance ทั้ง romance angel ทั้ง angel answer นี่ no หมดเลยค่ะ แต่น้องบอกว่าไม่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 สู้นะคะ ผ่านมหากาพย์20 วันไปนะฮะ นางฟ้าเราเปลี่ยนคำพูดค่ะ say yes ให้เลย เออ นี่โดนบททดสอบตั้งแต่วันแรกก็มีค่ะนะฮะ แต่เราบอกแล้วว่านะ น้องชายเราคนนั้นเป็นคนบอกว่าคำที่เราสอนนี่แหละ ที่เราบอกว่า หัวใจเราคือเข็มทิศนำทางชีวิตนั้นคือเรื่องจริงแน่นอนค่ะ yes แต่ว่าก็หนักนะคะ ที่โดนอย่างนั้นเพราะว่า fail ไปเลยแหละเสีย self ไปพักเบ้อเร่อเลยแหละนะแต่เขาไม่เปลี่ยนใจนะ จนเขาเปลี่ยนใจนางฟ้านี่ยอมอดอ่อนผ่อนตามได้เลยแหละไม่ใช่แค่นางฟ้าหรอกค่ะ นะทารอด5 deck อ่ะ โดนหนักมากนะคะ เพราะฉะนั้น แต่ที่โดนเพราะน้องมั่นใจอะค่ะน้องมั่นใจมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยจะเช็คเขาอะค่ะว่า น่ะนะถ้าแน่จริงมั่นต่อไปนะลูกประมาณนี้นะเขาก็แน่จริงค่ะนั่นแน่ นะนี่แหละค่ะนะเราพิสูจน์กับน้องมาแล้วแหละหนึ่งท่านนะว่าที่เราสอนว่าหัวใจเราคือเข็มทิศนำทางชีวิตของเรา miracle มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคอยดูแล support เราอยู่ตลอดเวลาค่ะพ่อมาเองจุกที่คอนะพ่อไปจุกที่คนอื่นด้วยนะเจ้าค่ะ ไปจุกที่ FC แสนดีของเราด้วยนั่นพ่อต้องแสดงแสนยานุภาพออกมาหนักๆนะพ่อนะ ให้น้องๆให้ลูกๆของพ่อได้รู้แหละว่าพ่ออยู่จริงพ่อมีจริงนะพ่อจะเสกสรร ความสุขความเจริญเนี่ยให้กับลูกๆขอแค่ลูกๆเชื่อพ่อเฮ้อนะ แล้วลูกจะได้เฉลิมฉลองความสุขรอนิดนึงรอวันเวลานะที่พ่อจะเสกสร้างให้นะมันมี divine timing เป็นตัวแปรนะลูกนะ ของทุกอย่างมันมีกลไกของมันมันมีจังหวะของมันค่ะ มันมีจังหวะมันมีระบบระเบียบของมันในการที่จะ ดำเนินการใดๆนะคะกลไกของมันมีระบบระเบียบที่ตายตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้น อดทนรอนิดนึงนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันคือบทเรียนที่ทำให้เราเจริญเติบโตเป็นบทเรียนที่ทำให้เรานะขบวนการของการเรียนรู้และให้อภัยนะเจ้าค่ะคิดบวกไว้นะลูกๆนะเชื่อในพลังปาฏิหาริย์เนี่ยพ่อมาเองนะพ่อไปหนักๆเลยนะเจ้าค่ะไปเลยชนให้หมดเลยนะใครที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย จุกขึ้นมาที่คอตัวสั่นน้ำตาไหลปิ่มปิ่มปิ่มเพราะเป็นปิติที่พลังงานของพ่อมาส่งให้โดยตรง นะจะได้รู้ว่าปาฏิหาริย์นั้นมีจริงสิ่งที่ หัวใจของเราถ้าเรามีพลังศรัทธามากพอทุกขณะลมหายใจค่ะถ้าทำได้ ทุกขณะลมหายใจเข้าออกปิ่มไปด้วยพลังแห่งศรัทธานะเชื่อมั่นในพลังศรัทธาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจงเชื่อในศักยภาพของตัวเองนะรักตัวเองก่อนนะเจ้าค่ะกฎของธรรมชาติ เพราะขุมทรัพย์นะแห่งปัญญาขุมทรัพย์แห่งความสุขพลังความสุขอยู่ในเนื้ออยู่ในกายของเราค่ะ นะอยู่ในกายอยู่ในใจของเราค่ะ ถ้าเรามีศรัทธามากพอแล้วเจียระไนนะดึงศักยภาพอันงดงามของตัวเราออกมานะคะนะความสุขอยู่แค่เอื้อม ไม่ได้อยู่แค่เอื้อมนั่นแหละอยู่ในตัวเรานั่นแหละค่ะนะฮะ ไม่สอนไปไกลหรอกค่ะ อยู่ในตัวเราเลยนะคะ วิธีฝึกฝนมีวิธีเดียวค่ะอย่างที่บอกนั่งสมาธิค่ะไม่มีอย่างอื่น เส้นทางของพระพุทธองค์คือคำตอบที่ถูกที่สุดค่ะ เป็นคำตอบเดียวที่ถูกที่สุดไม่มีผิดเลย คุณจะเอาอะไรมาล้มล้างคำสอนของพระพุทธองค์ไม่มีแน่นอนค่ะ นะเพียงแต่ว่าการเรียนสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนค่ะ ไม่ต้องไปนั่งหลังขดหลังแข็งอยู่ในวัดในวาแล้วนะท่องใน YouTube แหละค่ะ ทุกวันนี้เอ้ยมันมายุคนี้แล้วค่ะ มันทันสมัยนะ มันไม่เหนื่อยยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพร้อมที่จะ support เราตลอดเวลาค่ะ ขอให้เชื่อไว้นะ เนี่ย trust ค่ะ happy อยู่เนี่ยนะ success อยู่เนี่ยค่ะนะ คิดบวกไว้นะเนี่ย ถ้าเขาคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอนค่ะนะแล้วก็สำหรับ ชาวโสดนะเจ้าค่ะ ก็บอกไปเลยแหละว่าฉันมี เอ้ยเนี่ยขอไว้เลยอ่ะขอไว้เชื่อไว้ ความสุขอยู่แค่นี้ฉันมีหนึ่งเดียวของฉันคนที่ทำให้ฉันเจ็บช้ำน้ำใจก็ถือว่าเขามาเพื่อทำให้ฉันเจริญเติบโตให้ฉันรู้เท่าทันนะฉันจะได้ไม่พลาดอีกเป็นครั้งที่สองเนี่ยเอ้ยฉันมีของฉันรักตัวเองรอค่ะนั่นนะ รักตัวเองรอค่ะแค่นี้เองแล้วความสุขนะการเฉลิมฉลองแสงสว่างแห่งความสุขเกิดขึ้นแน่นอนค่ะนี่ ท่องไว้เลยค่ะนั่นนะแล้วถ้าหัวใจคุณเต้นรัวนะที่เห็นพ่อเนี่ยเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะรับเห็นเจอคลิปนี้แล้วมีความสุขนะชาววันศุกร์บอกเลยว่า yes นะ ชีวิตแห่งความสุขสันต์บันเทิงไปชั่วนิรันดร์นะเกิดขึ้นด้วยหัวใจแห่งพลังศรัทธาของเรานี่แหละค่ะเริ่มต้นจากการรักตัวเองนะเจ้าค่ะเอ้ยจริงๆนะ นะคะก็ขอส่งนะพลังบวกๆนะส่งความปรารถนาดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะส่ง miracle นะคะ นะความสุข การเฉลิมฉลองชีวิตแห่งความสุขนะ แสงสว่างแห่งความสุขให้กับ ชาววันศุกร์ทุกๆท่านนะเจ้าค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะ1ไลค์1 Subscribe 1การรับชมรวมถึงคอมเมนต์น่ารักของ FC น่ารักของเราขอบคุณจากก้นบึ้งหัวใจจริงๆนะเจ้าค่ะขอบคุณจริงๆเจ้าค่ะสวัสดีนะเจ้าค่ะ